ดอกพระนานเสนันขึ้นดอก
โรงทานวันบุญทอดเทียนค่ะพี่น้อง
นะ เชิญแวะมาที่นี่บุญเติมเสริมพลังนะพ่อ
โรงทาน
เด้อฝังเงิน
วันบุญทอดเทียน
ที่ ศาสนาเอาไว้ คอยกินไปท่านไปตามสถาหลายหน่อยคอยเป็นบุญเสนุนทรง สมประสงค์ทุกสิ่งสิ้นใจเจ้าปรารถนา
เอาแล้ว
สิ่งบ่ดีอย่ามาไกลความจะไรอย่ามาพา
อืม
เกิดชาตินี้และชาติหน้าอย่ามีของให้สม หวานคือจังน้ำผึ้งให้แห้ง คือน้ำแกง กำลังกายให้แข็งแรงให้กายใจสว่างแกงอย่ามีสาว
โอ้อันว่าสิว่าอันโรงงานอัน
ให้แจ่มใสนั่นละนา
ก๋วยเตี๋ยวดูไบอยู่ไสว่าซั่น
สา
เด้
นี่เด้
เออก๋วยเตี๋ยวดูไบ
ซุ่มดูไบ
ก๋วยเตี๋ยวดูไบ
เออเจ๊ต้อยเด้ล่ะ
เอ้ต่อยบ้านเห็นมา <coughs> มื้อนี้พาพี่น้องมาเอาบุญเด้อค่ะ ทอดเทียน ที่วัด บ้านท่าช่วงค่ะ
ขอบคุณขอบคุณเด้อคุณพ่อคุณแม่เฮาสายบุญสายทาน
หรือว่ามากราบคารวะ
ญาติพี่น้องเฮาผมมีจิตใจใจศรัทธาร่วมโมทนาสาธุการน้องในบุญในงานบุญทอดเทียนเฮา
ครูบาอาจารย์
ทางสำนักสงฆ์เทพมิตรห้วยเตย ยินดีต้อนรับญาติพี่น้องเข้าสู่กองกำลังกุศลเนาะ
อยากกินแต่น้ำนะขอกินน้ำเลยจ้ะ
มีโรงทานหลายโรงค่ะ
น้ำอยู่ไสล่ะ
ญาติทุกคนเฮาทุกคนเฮาดูแลญาติพี่น้องเฮา ไทยเออ
นะครับส่วนโรงทานนี่เฮาก็เปิดเป็นหมองอยู่นะครับเด้อเพราะว่าถ้าหมู่เฮาเพิ่นมาหลายบ้านเฮามาคัดได้ครบเฮาก็ อันช่วงไหนเพิ่นเปิดเฮาก็ไป ตรงนั้นเลยครับเด้อไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าหม่องไหนเฮาโรงทานหม่องไหนเพิ่นเปิดเอาเลยครับช่วงทางนึงเพิ่นสิคัดได้เปิด
สุโขปุญญสอุจโย การสั่งสมบุญย่อมนำสุขมาให้ เจริญเจริญสุขสวัสดี ญาติพี่น้อง ทุกคนทุกท่านเนาะ ที่มาร่วมในงานการทำบุญทอดเทียน
ครับทางก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเปิดอยู่นะครับเด้อ
บุญทอดเทียนทางสำนักสงฆ์
ทางนี้เพิ่นก็ดีถ่าจักน้อยถ้าพี่น้องเฮา
เทพนิมิตห้วยเตย
มาจากทางไกลครับเพิ่นเทียก็คัดได้ฮอดฮอดแล้วเฮาก็เปิดพร้อมกันก็ได้ครับ พี่น้องเฮามาทางไกลก็ได้กินข้าวกินน้ำก็กินข้าวกินน้ำก่อนเด้อครับเด้ออีพ่ออีแม่เฮา
ของเอง
ครับ ครับนมัสการนะครับพระคุณเจ้านะครับพระเดชพระคุณ
ก็
นะครับพระครูปริยัติโพธิพิทักษ์นะครับเจ้าคณะอำเภอทุ่งฝน
เย็นเย็นเมื่อคนไปเออ
นะครับเจ้าอาวาสวัด โพธิทุ่ง นะครับอำเภอทุ่งฝนของเฮา
สบายสบาย
เพราะฉะนั้นนะครับเพิ่นเป็นประธานนะครับฝ่ายสงฆ์เพราะนั้นเป็นโครงการนะครับถือว่าธรรมสัญจร เพิ่นก็ได้มีดำรินะครับหลวงตาท่านพระครูนะครับดำริเฮ็ดมานะครับหลายปีแล้วนะครับสำหรับ นะครับประเพณีนะครับอันดีงามนะครับถือว่าทอดเทียนพรรษา นะครับสำหรับเช่าอำเภอทุ่งฝนของเฮา เพราะฉะนั้นนะครับก็แจ้งให้คุณพ่อคุณแม่ของเฮานะครับญาติธรรม นะครับชาวอำเภอทุ่งฝน นะคือเมื่อนี้ก็คือเป็นนะครับดำริทั้งคณะสงฆ์ท่านหลวงพ่อพระครูนะครับเจ้าคณะอำเภอทุ่งฝนของเฮา เพิ่นได้มีโครงการ ธรรมสัญจรนะครับก็ว่าได้นะครับว่าทอดเทียนพรรษา ตามประเพณีชาวอำเภอทุ่งฝนของเฮา เพิ่นได้จัดทำโครงการนี้นะครับได้มา หลายปีมาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้นะครับเพิ่นกะทางบรรทช่วงของเฮา นะครับเพิ่นได้รับนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับทั้งสามสิบหกหมู่บ้านนะครับกะนอกเขตเพิ่นสินะครับใส่ซองไปหาถือว่าญาติธรรมต่างอำเภอต่างจังหวัดอันนั้นก็แล้วแต่ทางเจ้าภาพบรรทช่วงของเฮา เพราะนั้นกราบขอบพระคุณนะครับทั้งคณะกรรมการ ทั้งท่านกำนันท่านรองประธานสภาท่านผู้ซอยพยาบาลและคณะ คุณพ่อมัคทายกนะครับกรรมการ ผู้มีกับ จิตอันเป็นกุศลมีศรัทธา เป็นเจ้าภาพนะครับร่วม นะครับคือทำกิจกรรมนะครับดีๆถือว่ากิจกรรมประจำพรรษา ของชาวอำเภอทุ่งฝนของเฮาเพราะนั้นชาวบ้านตาสวงนะครับเพื่อเป็นเจ้าภาพ ทั้งหมู่บ้านนะครับตาสวงของเฮาหมู่หก นะครับพร้อมด้วยนะครับคณะคุณพ่อคุณแม่ ญาติธรรมนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกัน คุณแม่ครัวนะครับได้เตรียมอาหารหวานข้าวเป็นอาทิตย์ไว้ สำหรับอาหารนะครับก็เป็นอาหารบ้านเฮานะครับแกงหน่อไม้ตำมะคุง นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาถือว่ามาพบปะ นะครับสังสรรค์กันนะครับถือมาพบปะพูดคุย นะครับสารทุกข์สุขดิบนะครับเปิดโอกาสให้คุณพ่อคุณแม่ เจ้าเพื่อทุกคนของเฮาได้มาร่วมด้วยช่วยกัน ได้สองอย่างนะครับก็ได้ทั้งบุญได้ทั้งบุญกุศล ได้ทั้งมาถามข่าวถามข้าว พบปะพี่น้องนะครับบ้านท่าสวงของเฮาเป็นยังไงป่าน้ำสงครามหลายบ่นอก็ที่ได้ถามข่าวถามข่าวกัน น้ำท่วมบ่ว่าท่านนะครับก็ที่ได้ถามข่าวถามข่าวกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็จึงแจ้งให้คุณพ่อ คุณแม่เฮาญาติธรรมเจ้าอำเภอทุ่งฝน นะครับได้มาฮอดแล้วกะ ทางสำนักสงฆ์นะครับ วัดโศกเตยบางคนบางท่านกับบ่เคยเห็นจักเทียจักมาจังไหนซ้อยใดนะครับกับสวัสดีครับ ผู้อาวุโสนะครับเจ้าบัญชวงของเฮา นะครับกจักอยู่ซ้อยใดว่าสั่งเพิ่นว่ากะพึ่งเปิดโตถือว่าเปิดโตให้คุณพ่อคุณแม่ญาติธรรม ชาวอำเภอทุ่งฝนหรือนอกเขตอำเภอทุ่งฝนของเฮาเพิ่นมีญาติธรรมนะครับทั้งหลายนะครับจากบ้านใกล้ชิดติดกัน บ้านพี่บ้านน้องบ้านพ่อบ้านแม่ของเฮานะครับได้มา ร่วมกิจกรรมธรรมสัญจรหรือนะครับถวายเทียนพรรษาแก่นะครับสำนักสงฆ์ศกห้วยเตย นะครับหมู่หกนะครับบ้านท่าช่วงของเฮาเพราะนั้นก็จึงทางเจ้าภาพนะครับได้มีความยินดีนะครับยินดีต้อนรับสำหรับญาติธรรม คุณพ่อคุณแม่ของเฮา ที่มาจากอำเภอทุ่งฝนสามสิบหกหมู่บ้านหรือนะครับบ้านใกล้ชิดติดกันนะครับบ้าน อำเภอใกล้ชิดติดกันนอกเขตกับบ่เป็นหยังขับมาร่วมด้วยช่วยกันมาถือว่ากิจกรรมตามประเพณีให้อนุชนรุ่นหลังเฮาได้หูได้เห็นว่าผู้เพิ่นอาวุโสนะครับเกิดก่อนก็ได้ทำพิธีนะครับอันดีงามถือว่ากิจกรรมนี่เป็นกิจกรรมช่วงเข้าพรรษาสำหรับคณะสงฆ์เพิ่นก็ได้แจ้งกำหนดการนะครับ ปีนี้อาจจะเป็นหกวัดแม่นบ่ครับปีละหกวัดตามข้อมูลนะครับเพราะนั้น พระเดชพระคุณนะครับหลวงพ่อ พระครูปริยัติโพธิพิทักษ์นะครับเจ้าคณะอำเภอทุ่งฝนของเฮานะครับเพิ่นได้มีดำริถือว่ากิจกรรมอันดีงาม ส่งเสริมให้คุณพ่อคุณแม่ของเฮาได้มาร่วมทอดเทียนพรรษา เป็นกิจกรรมอันดีงามสำหรับชาวพุทธศาสนาของเฮาชาวอำเภอทุ่งฝนของเฮาเพราะฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่เฮา ถ้ามาหอดมาถึงแล้วนะครับการจอดรถนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยจงทางเข้ามา กขออภัยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน อาจรถมีทางมีหลุมมีบอเพราะฉะนั้นนะครับกขออภัยทั้ง คุณพ่อคุณแม่พื้นที่